เจอดอกเบี้ยปีละ ห้าแสน เกินไปไหม ปกป้องปริธีดาราหนุ่มโพสต์ข่าวแทบทรุดผ่อนบ้านมา สี่ ปีเหลือหนี้สิบกว่าล้านเจอดอกเบี้ยปีละ ห้าแสน เกินไปไหม ก่อนโซเชียลช่วยแนะต้องทำแบบนี้จะลดลงเร็ว เรียกว่าเป็นปัญหาที่คนผ่อนบ้านต้องเผชิญกับดอกเบี้ยอันมหาโหด เช่นเดียวกับปกป้องปริธีบุญศักดานักแสดงหนุ่ม และนักรีวิวเจ้าของเพจดังที่ล่าสุด ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการโพสต์ระบุว่า ผ่อนบ้านมาแล้ว สิบ ปีกว่าหรือหนี้ผ่อนบ้าน สิบ กว่าล้าน จ่ายทุกเดือน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เงินต้น สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบหก ดอกเบี้ย สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสาม เท่ากับดอกเบี้ยปีหนึ่ง ห้าแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบหก เงินต้นเพิ่งหายไป สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบสอง เองแบบนี้ถือว่าธนาคารเอากำไรเกินไปไหมอะ ทุกคนหลังจากโพสต์ไปมีเพื่อนๆมาเตือน ให้รีไฟแนนซ์หรือ retention ทุก สาม ปีไม่งั้นดอกจะแพง ในรูปคือผมกับแฟนลืมไปหลีหลัง สาม ปีตอนกู้ได้ดอก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอเลย สาม ปีกลายเป็น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว จ่ายเรทนี้มาปีกว่าแทนที่จะเสียดอก สองแสนห้าหมื่น กลายเป็นต้องเสียดอก ห้าแสนสามหมื่น ขอเตือนไว้สำหรับคนที่จะกู้บ้านครับ Retention คือไปบอกกับแบงก์เดิมว่าขอลดดอกเบี้ยหลัง สาม ปี ส่วน Refinance คือย้ายธนาคารอาจจะได้โปรดีกว่าเดิม แต่ต้องยื่นเอกสารใหม่หมดเหมือน เริ่มกู้ใหม่ สะดวกอันไหนไปอันนั้น จะได้จ่ายดอกเบี้ยถูกลงนะครับ และยังบอกด้วยว่า ไม่ใช่มีแค่เราที่บ่นหลายคนก็บ่นเพราะดอกเบี้ยมันโหดจริงๆ ล่าสุดข่าวออกกู้บ้าน สิบสาม ล้านแต่เจอดอกเบี้ย ยี่สิบ ล้านสรุปเป็นหนี้ สามสิบสาม ล้านพอมานั่งคูณดูเจอดอกเบี้ยปีละ ห้าแสน ข่าวแทบทรุดอะครับ ซึ่งได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้คำแนะนำมากมาย โดยบอกให้ทำการรีไฟแนนซ์ซะจะได้ไม่โดนดอกเบี้ยหนักขนาดนี้และบอกให้ปกเพิ่มเดือนละ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นจะลดไวกว่ามาก รวมถึงจำนวนปีที่ผ่อนด้วยนั่นเอง